ที่จะเดินทางไป สถานีสนามกีฬานะครับ ขึ้นมาแล้วครับสถานีสนามกีฬาก็ต้องไปชานชาลาที่สี่ครับ ชานชาลาที่สี่ ซึ่งก็ต้องขึ้นไปอีกนะ นี่ครับถ้าเรามาต่อรถที่สยามนะครับชานชาลาที่สี่ก็คือไปทางซ้ายมือ อันนี้ครับชานชาลานี้นะ ชานชาลาที่สี่ ตอนนี้ก็มีคนมา รออยู่พอสมควรนี่คือ นี่ครับ ก็มีเพื่อนๆ รออยู่ไม่มากนะครับที่มุ่งหน้าสนามกีฬา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมุ่งหน้าไป คูคตนะครับคือชานชาลาที่สอง ตอนนี้ในระหว่างรอขึ้นรถไปสถานีสนามกีฬานะครับ เข้าเก็บบรรยากาศ บนสถานีให้ดูนะครับ ขบวนที่วิ่งออกไปคือชานชาลาที่สองมุ่งหน้าคูคต ตอนนี้เรารอรถอยู่ที่ชานชาลา ที่สี่นะครับรอรถไฟที่ชานชาลาที่สี่ ตอนนี้รถไฟเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ลง เรียบร้อยแล้วเราก็จะไป
Firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป สถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ ขอบคุณค่ะ Next station, National Stadium Terminal Station. Thank you.
ตอนนี้ รถไฟก็เคลื่อนขบวนมาผ่านซีสเคป ซีสเคปแล้วก็แยกปทุมวันนะ เราจะเห็น มาบุญครองเซ็นเตอร์ อันนี้ครับ MBK
สนามกีฬาแห่งชาติ National Stadium.
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้
นะครับลงมาแล้วครับที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะ สถานีนี้เมื่อเราลงไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไป เที่ยวที่มาบุญครองได้นะครับมาบุญครอง ไป พิพิธภัณฑ์คิมทอมสันแล้วก็ไป หอศิลปวัฒนธรรม กรุงเทพมหานคร เมื่อลงมาจากสถานีนะครับตอนนี้ร้านสะดวกซื้อโทโต้ เปิด เป็นร้านใหญ่นะครับที่นี่ครับสถานีสนามกีฬา ครับเดินผ่านร้านสะดวกซื้อนะครับไปออกทางออกนี้นะครับ ไป อมรเซ็นเตอร์นะครับ นี่ครับทางออกสาม ทางออกสี่ เอ็ม บี เค ก็สามารถเข้าจากตรงนี้ได้นะครับหรือจะไป อีกด้านหนึ่งก็ได้นะ เดินสกายวอล์กไปทางนู้นก็ได้ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ สกายวอล์ก อันนี้คือ MBK Center นะ เดินชมวิวบนสกายวอล์กไปนะครับแล้วเดี๋ยวไป ให้เห็นตรงด้านหน้าที่จะเห็น มุมของ MBK นะครับเป็นมุมกว้าง ซึ่งจะเป็นจุดที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขานิยมที่จะมาถ่ายภาพกันนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือมุมทางด้านกว้างของ MBK Center นะครับ
ใช่